ขายได้แล้ว กวางเอบีนอร์มอลโพสต์เศร้าอำลาเรือนหอน้ำหวานซาซ่า bye bye เพื่อนบ้าน จากกรณีนักร้องหนุ่มกวางเอบีนอร์มอลหรือกวางสิริสินโชติวิจิตรประกาศขายเรือนหอสุดหรูย่านพัฒนาการ หลังปิดฉากรักอดีตภรรยาน้ำหวานซาซ่าหรือพิมมาราเจริญภักดี ไปก่อนหน้านี้ล่าสุดเรือนหอหลังดังกล่าวมีเจ้าของใหม่เข้ามาดูแลต่อแล้ว กวาง ได้เข้าไปเก็บข้าวของย้ายออกจากบ้าน พร้อมโพสต์ข้อความเศร้าอำลาบ้านแห่งความทรงจำหลังนี้ โดยกวางได้แจ้งข่าวการขายเรือนหอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดควันกับพร้อมข้อความระบุว่า วันสุดท้ายละ ขอบคุณบ้านหลังนี้มาก มอบประสบการณ์ดีๆ บทเรียนดีๆ ผู้คนดีๆ บ้านหลังนี้สอนหลายอย่างมากๆ ขอให้เจ้าของใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเช่นกันครับ ก่อนที่น้ำหวาน ซาซ่าอดีตภรรยาของกวางจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า bye bye เพื่อนบ้าน ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่น นายเอนเตอร์เทน